สวัสดีครับผมวันนี้นำวัตถุมงคลหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกมาแนะนำเหมือนเคยนะครับ วันนี้เอา ของดีที่หาได้ยากยิ่งเลยครับมาโชว์เลยนะครับผม สร้างเพียงแค่สิบเก้าองค์นะครับ ทั้งรูปหล่อทั้งสององค์แล้วก็เหรียญสร้างแค่อย่างละสิบเก้าองค์ ถามว่ารุ่นเนี้ยพิเศษและสำคัญยังไงนะครับ ทั้งสามรุ่นเนี้ยครับ สร้างในวาระที่มีการหล่อหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ เททองที่วัดหล่อที่วัด หล่อพร้อมกับหลวงพ่อจงเลยนะครับองค์ใหญ่ พิธาอ่า พิธีพุทธาภิเษกก็ยิ่งใหญ่นะครับมีเกจิอาจารย์ สายจังหวัดปทุมธานี อยุธยา และที่อื่นๆนะครับมาร่วมปลุกเสกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับ อ่าเริ่มจากหลวงพ่อจงก่อนแล้วกันนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นหมายเลขแปดนะครับผมสร้างสิบเก้าองค์องค์นี้เป็นหมายเลขแปด เป็นหมายเลขมงคลนะครับเขาบอกว่าเลขแปดเป็นเลข เกี่ยวกับ infinity นะครับการ ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรประมาณอย่างนั้นครับเป็นเลขมงคลของคนจีนด้วยนะครับ เลขแปด องค์นี้ก็สร้างแค่สิบเก้าองค์ อันนี้เป็นหลวงพ่อแม้นนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อแม้นหมายเลขแปดเหมือนกันนะครับผม หมายเลขแปด ก้นกลวง สร้างสิบเก้าองค์ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญ หายากมากเลยครับเป็นที่นิยมมาก แต่หายากจริงๆหาของไม่ค่อยได้ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญหล่อดวงพระเกศสร้างสิบเก้าเหรียญเหมือนกันเป็นเนื้อเงิน หมายเลขห้าองค์นี้ ด้านหลังเป็นยันดวงพระเกศ ครับ สร้างพิธีเดียวกันครับ หล่อพร้อมหลวงพ่อจงองค์ใหญ่และรูปหล่อ องค์เล็กนะครับ ที่เปิดให้ เช่าบูชาเฉพาะกรรมการเท่านั้นนะครับผมในการ เป็นกรรมการในการหล่อหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ อ่ารูปหล่อนะครับจำนวนการสร้างอย่างที่แจ้งไปแล้วคือเนื้อเงินสร้างสิบเก้า องค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อสำริด สร้างอีกแปดสิบองค์ มีเนื้อ ชนวนนะครับชนวนก็คือรวมโลหะมวลสารต่างๆนะครับ สร้างอีก หนึ่งพัน องค์นะครับผม รวมแล้วก็ ถ้าเป็นรูปหล่อก็สร้างแค่ หนึ่งพัน เก้าสิบ เก้าสิบเก้า องค์ครับผม หนึ่งพันเก้าสิบเก้า องค์ ส่วนเหรียญก็สร้างน้อยมากเหมือนกันนะครับเหรียญเงินดวงพระเกศ สร้างแค่สิบเก้าเหรียญ เหรียญนี้เนื้อสำริดสร้างแปดสิบเหรียญ เหรียญเนื้อชนวนสร้างห้าร้อยเหรียญ ทั้งสองรุ่นเนี้ย สร้างน้อยมาก เป็นของที่แบบหล่อในพิธีพร้อมหลวงพ่อจงเลยนะครับ น่าใช้น่าบูชามาก มีความสำคัญมากนะครับ เป็นรุ่นที่น่าสะสม อย่ามองข้ามกันนะครับ ลองหาเก็บสะสมดูนะครับ หายากหน่อยแต่ว่าต้องมีนะครับ สายตรงต้องมีนะครับ ทั้งดวงพระเกศและรูปหล่อ โอเคนำมาโชว์เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ